สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการแปลงไฟล์ภาพให้เป็นไฟล์ PDF ด้วยแอป Adobe Scan ค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดเข้ามาในแอป Adobe Scan ล็อกใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินก็ล็อกอินนะคะ ด้วย Account อะไรก็ได้ รอสักครู่นะคะ ต่อไปสามารถนำเอกสารมาถ่ายภาพสแกนค่ะ แอปพลิเคชันสามารถปรับขนาดหรือว่าตัดออกของภาพได้นะคะ พอเราได้เป็นภาพ PDF สามารถเซฟได้เลยนะคะ พอเซฟเสร็จเราก็จะได้เป็นภาพ PDF เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ